สวัสดีครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจากการใบ้ที่แล้วทุกคนคงจะรู้กันนะครับว่าผมหมายถึงสัตว์ชนิดไหน มันก็คือแมงมุมนั่นเองครับ แต่จะเป็นแมงมุมชนิดไหนนั้น เรามาลองคาดคะเนกันดีกว่า จะเป็นแม่ไม้ดำอย่างที่เรารู้จักกันทั่วไป หรือจะเป็นแมงมุมทารันทูล่าที่มีภาพลักษณ์ที่น่ากลัว หรือว่าแมงมุมบราซิลที่ถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กปี 2550 ว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ถ้าคุณผู้ชมคาดเดามา1ใน3ชนิดนี้ เป็นที่น่าเสียดายที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ครับ ปัจจุบันเรามีแมงมุมชนิดร้ายกาจที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดอาศัยที่ออสเตรเลีย ถึงแม้ปัจจุบันจะมีเซรุ่มแก้พิษแล้ว แต่ด้วยความแรงของพิษและนิสัยที่ก้าวร้าวที่พร้อมจะจู่โจมทันทีที่ถูกรบกวน ทำให้มันติดอันดับ 6 โดยที่ไม่มีใครขัดแย้ง มันคือแมงมุม sydney funnel-เว็บ แมงมุมชนิดนี้เป็นเจ้าของสถิติการกัดคนและอัตราการเสียชีวิตมากที่สุดในหมู่บรรดาแมงมุมทั้งหมด มันสามารถฆ่าคนได้ภายใน 15 นาที และเขี้ยวของมันมีแรงพอที่จะกัดทะลุนิ้วหรือเล็บได้เลย แมงมุม sydney funnel-เว็บอาศัยอยู่ในบริเวณรัศมี 100 กิโลเมตร จากซิดนีย์ มักสร้างรังในที่เปียกชื้น ซึ่งบางชนิดของแมงมุมตระกูลฟันเนลเว็บจะทำรังในรูปแบบของฝาเปิดปิดด้วย พิษของมันจัดอยู่ในประเภทสารที่เรียกว่าแอทราโค toxic มีฤทธิ์ยับยั้งการส่งประจุของเซลล์ประสาท แถมมันยังชอบกัดย้ำๆซ้ำๆเพื่อเพิ่มปริมาณพิษอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นยังไม่มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากการถูกตัวเมียกัด ทำให้สันนิษฐานได้ว่าพิษของตัวเมียอาจจะอ่อนกว่าตัวผู้ก็เป็นได้ หากโดนกัดจะเกิดความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส อาการที่ปรากฏจากการถูกกัดมีตั้งแต่ ปากบวมชา คลื่นไส้อาเจียน ปวดเกร็งในช่องท้อง เหงื่อออกมาก และก็น้ำลายฟูมปาก หากถูกกัดต้องรีบพบแพทย์อย่างเดียว เพราะต้องใช้เซรุ่มแก้พิษให้เร็วที่สุดเท่านั้น ต่อกันเลยกับ 5 เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับแมงมุมนะครับ 1. หากถูกแมงมุมชนิดนี้กัด ต้องใช้เซรุ่มที่รีดออกมาจากแมงมุมชนิดนี้ถึง 70 ครั้ง ถึงจะเอามาแก้ไขได้ 2. พิษของมันยับยั้งระบบประสาท ซึ่งมีผลรุนแรงต่อมนุษย์และสัตว์จำพวกไพรเมตอื่นๆ แต่ไม่ส่งผลต่อระบบประสาทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นๆ 3. มีผู้เสียชีวิตจากการถูกแมงมุมตระกูลฟันเนลเว็บกัดแล้วประมาณ 60 ราย แต่ไม่พบข้อมูลอีกเลยหลังจากการคิดค้นเซรุ่มแก้พิษเมื่อปี 1981 4. บนโลกนี้แมงมุมเป็นสัตว์ที่กินแมลงมากที่สุด ซึ่งมากกว่าจำนวนแมลงที่นกกับค้างคาวกินรวมกันซะอีก และ 5. เคยมีคำกล่าวที่ว่าในแต่ละปีมนุษย์เราจะกลืนแมงมุมเข้าไประหว่างหลับนอนประมาณ 4 ตัว ซึ่งยืนยันแล้วว่ามันไม่จริงเลยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับสาระความรู้ในแบบรวดเร็วของแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็คาดการณ์กันได้เลยตามสบายครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กดรีเพลย์ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ